สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็เดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้แอมมา ถ่ายหอมรอบวันพรุ่งนี้ให้นะคะ ก็จะเป็นสายพันธุ์บาร์มันนะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์บาร์มันเนาะ ถ้าเข้าหนาวอ่ะพามบาร์มันอ่ะก็จะใหญ่นะพี่เนาะ นี่ค่ะแต่ไม่ดูหอมก่อนนะแล้วนี่ จะเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายตอนมัดแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึง ตอนนี้มันยังขมุกขมัวมอมอยู่เนาะเพราะว่าอย่างว่ายังไม่ได้มัดนะพี่เนาะถ้ามัดแล้วเดี๋ยวเราเอาดินเอา ที่มันเสียออกแล้วมันก็จะสวยงามนะคะ นี่นะคะ ให้ดูทรงคร่าวๆก่อน แล้วก็ใจหอมเริ่มมาแล้วเนาะค่ะเมื่อกี้นี่ ก็ดูนี่ค่ะนี่ค่ะ ใจเริ่มมาบนๆแล้ว ชุดนี้จะปลูกได้ประมาณสักต้นเดือนจะขึ้นไวนะพี่จ๋า เนาะต้นเดือนนี่เจ้าของนี้นะคะนี่ ย้อนแสงไปหน่อยไม่เห็นหน้าเลยว่ะ ต้นเดือนธันวานะนี่นะคะ ก็เป็นบาร์มันอันนี้ นะคะ ก็ อันนี้เป็นรอบเบอร์ที่จะส่งในรอบวันพรุ่งนี้เป็นสายพันธุ์บาร์มันนะคะสายพันธุ์บาร์มันเนี่ยก็ใช้ช่วงหน้าหนาวต้นใหญ่แน่นอนค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงฝนต้องการที่มันทนทานฝนก็จะเป็นหอม พันธุ์อาลาดี นะคะพรุ่งนี้เป็นเบอร์นี้นะจ๊ะก็ถ้าใครต้องการใช้นะคะเบอร์เดิมนะคะ064นะคะ3235363แอมจ้า